สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมีรถกระบะมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Toyota Vigo นะครับ เครื่อง 2.5 ดีเซล common rail นะครับโฉมอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ มีจมูกแล้วนะครับคันนี้รถปี 2007.2008 รถเป็นรถบ้านมือเดียวครับผม ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ เป็นล้อ GR นะครับ ขอบ 16 นะครับคือภาพสวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ common rail นะครับผม 120 แรงม้านะครับ ขับขี่ดีมากๆครับผม ท้ายเดิมนะครับผม ครับภาพสวยๆครับ ข้างล่างมียางอะไรนะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในสภาพดีครับ กระจกไฟฟ้า กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้เดิมๆครับสติ๊กเกอร์ยังมีนะครับ รุ่นนี้คนหากันเยอะนะครับรถยอดนิยม ไม่จุกจิกดูแลง่ายนะครับผม แก้มนะครับน็อตแก้มเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ สตาร์ทให้ฟังนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์อยู่ที่ 208,000 นะครับผม เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกตินะครับเนี่ย ขึ้นลงปกติเลยนะครับ ตัวเรียงโอเค มาดูเม็ดอาร์คประตูกันนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมครับผมนี่ฮะเดิมเลยนะครับ โอเคมาดูฝั่งนั้นกัน นี่ครับ อันนี้เดิมๆนะครับผม แอร์เย็นนะครับ ครับผม โอเคนะครับผมมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ภาษีนะครับ ภาษีเดือนกุมภาพันธ์ปี 69นะครับเล่มพร้อมโอนนะครับผมคันนี้ ขออนุญาตค้ำฝากระโปรงก่อนนะครับ ครับ มุมกว้างๆกันครับ นี่ฮะมันเป็นโฉมอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อันนี้ฮะ เลขคาหน้าเดิมนะครับผมนะฮะ นะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับเนี่ยฮะไม่เคยแกะนะฮะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ โลโก้โตโยต้ามีนะครับผม นี่ฮะ ตัว L นะครับปกตินะครับ แต่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับผม เพิ่งเปลี่ยนมา อันนี้เดิมครับผมเดิมนะครับ ไม่มีแกะนะครับผม ปี07นะครับ December เดือนธันวาครับ December นะเดือนธันวานะ ผลิตเดือนธันวานะครับ น็อตเดิมๆนะครับผม ครับโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ ได้รถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ มา ฟังรายละเอียดกันอีกทีนึงครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Vigo 2.5 ตัว E นะครับ เกียร์ธรรมดารถปี 2007.2008 นะครับ มาอยู่ที่ 208,000 นะครับ เป็นโฉมอินเตอร์คูลเลอร์แล้วนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซล ขายนะครับ ขายเงินสดนะครับ 149,900 บาทนะครับผม ได้ล้อแม็ก GR ด้วยนะครับ ขอบ 16 สวยๆเลยนะครับผมท่านที่สนใจนะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับทักทายมาได้นะครับ มีบริการจัดส่งให้ครับ สวัสดีครับ